แก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามห้อยพอเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะถ้ากดแล้วเราไปชมกันเลยค่ะพายุเข้าในหมู่บ้านของน้องแก้มมีทั้งพายุลูกเห็บหมู่ว่าลูกเห็บกระตกเด้อจ้าแต่น้องแก้มบ่ได้อยู่ภายในหมู่บ้านน้องแก้มก็เลยบ่ได้เห็นลูกเห็บเลยจ้าน้องแก้มไปในเมืองเด้อจ้ามื้อนี้น้องแก้มก็สิพาไปเมืองว่าในหมู่บ้านของน้องแก้มนี่ได้รับความเสียหายหลายแฮงแต่น้องแก้มบ่ได้เข้าไปเมืองในหมู่บ้านเด้อจ้าน้องแก้มสิพามาเมืองในฟาร์มของพระบิดาฟาร์มว่าได้รับความเสียหายหยังแน่เดี๋ยวน้องแก้มกับสิพาย่างไปเมืองกันเลยเด้อจ้าตามน้องแก้มมาจ้านี่เด้อจ้าน้องแก้มก็ได้มาฮอดหม่องเสียหายของน้องแก้มเรียบร้อยนี่คือเด้อจ้าไม้ที่น้องแก้มเอาไว้กันหมาหรืออีหยังเข้ามาในฟาร์มของพาวิดาฟาร์มสิมากินลูกหมูกัดลูกหมูกัดไก่กัดหยังเด้อจ้าน้องแก้มก็เลยได้กันไว้หลังจากนี้มันก็ได้ล้มลงเพราะมื้อวานลมแห้งฝนแห้งลูกเห็บก็ตกน้องแก้มก็เลยได้รับความเสียหายในอันนี้เด้อจ้าได้ล้มลงไปน้ำพ่อน้องแก้มก็ได้ขึ้นประมาณ2 เท่าเด้อจ้าขึ้นสูงแห้งน้องแก้มก็บ่ค่อยใกล้สาปานใดเพราะมันสูงน้ำมันสูงได้น้องแก้มก็สิเข้าไปเมืองอีกหม่องนึงเด้อจ้าที่ได้รับความเสียหายเหมือนกับตัวนี้เด้อจ้านี่เด้อจ้าน้องแก้มก็ได้มาฮอดหม่องเสียหายครั้งที่อันที่สองของน้องแก้มเรียบร้อยนี่เด้อจ้าน้องแก้มเพิ่งซ่อมไปวางใดๆประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสัปดาห์หนึ่งนี่แหละจ้าได้มาล่มเพราะพายุอีกแล้วน้องแก้มก็เสียใจอาจสิบ่ได้เฮ็ดใหม่เด้อจ้าตัวนี้อาจสิได้เฮ็ดอันแรกใหม่เพราะน้องแก้มสิฟ้าวเฮ็ดไว้เพื่อที่จะมากันหมูออกคอกกันหมาเข้ามากินหมูหรือกัดหมูกัดไก่เด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิพาไปเมืองกันเลยว่าสาเหตุสองของน้องแก้มเกิดจากหยังอีกเด้อจ้ามาถึงสาเหตุที่สองเราสิไปตรวจกันว่าข้างหลังของฟาร์มพระบิดาฟาร์มได้เสียหายหยังแน่หรือบ่ได้เสียหายน้องแก้มก็สิพาไปเมืองกันเลยละจ้านี่เด้อจ้าห้างม แดงฝนตกเมื่อวานมันก็ มาแบบนี้ได้จ้าหลังจากประมาณฝนมาหันได้ตกมันบ่ออกมากะสาย ตอนนี้น้องแก้มได้มาฮอดข้างหลัง หมูของพานิดาฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะจ้า ค่ะน้องแก้มได้ตรวจไปเมืองแล้วว่า บ่มีหยังเสียหายสังกะสีน้องแก้มยังอยู่ครบบ่เหมือนกับหมู่บ้านของน้องแก้มที่สังกะสีปลิวเด้อจ้าด้านไม้ กันหมูก็อยู่ครบ ดินหน้าของน้องแก้มก็ยังอยู่ครบแต่เปียกเด้อจ้ามื้อแลงน้องแก้มก็สิไปขุดกระปูแต่น้องแก้มบ่ได้ขุดกระปูให้เมืองเด้อจ้าน้องแก้มก็สิมาบอกว่าน้องแก้มเสียหายหยังแน่ เดี๋ยวน้องแก้มสิพาไปเมืองอันเสียหายอันที่3เด้อจ้าเข้าไปกันเลยจ้าก็ได้กลับมาที่ หน้าคอกของพานิดาฟาร์มน้องแก้มก็สิพาไปเมืองอันเสียหายอันที่3เด้อจ้าตามน้องแก้มมาจ้า นี่เด้อจ้าน้องแก้วก็ได้มาฮอดอันเสียหายอันที่3ของแม่หมูตัวนี้แล้ว อันเสียหายที่3ก็เพราะว่า หลังจากที่ฝนตก น้ำฝนก็สิไหลมานี่เขาซ่องนี้เด้อจ้าเขาซ่องนั้นบ่ได้เขาซ่องนี้ได้เด้อจ้าแล้วก็เขาซ่องนี้มันก็เลยเฮ็ดให้คอกสองคอกนี่ได้เลอะเทอะน้องแก้มก็เลยว่าสิชวนพ่อชวนแม่มาขุดให้น้ำไหลเด้อจ้าเพราะน้องแก้มสงสัยว่าหมูมันนอนจังไดถ้าไม่เปื้อนน้องแก้มสงสารหมู ข้างหน้าน้องแก้มสิมาชวนพ่อ ขุดแล้วก็ให้น้ำไหลลงน้องแก้มก็สิเฮ็ดใหม่ให้คอกดีก็เก่าเด้อจ้านี่คือแม่หมูที่ท้องอยู่แล้วก็นอน เกือกอยู่เด้อจ้าถ้าลูกออกมาแล้วลูกออกมาภายใน มืออื่นหรือมือนี้สมมติเด้อจ้าราคามาตกลงหมองนี้อาจสิตายก็ได้เด้อจ้าน้องแก้มก็เลยเป็นห่วงทั้งลูกทั้งแม่เด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิขับไปมองอีกหมองหนึงที่เปื้อนคือกันเด้อจ้า หลังคาฝั่งนี้ก็อยู่ครบ แต่หลังคาตัวนี้อยู่บ่ครบ เพราะว่าน้องแก้มบ่ทันได้เอาหลังคาใส่เพราะน้องแก้มสิเฮ็ดคอกไปอีก10คอกตรงนี้เด้อจ้าแล้วก็น้องแก้มสิเอาดินมาถมบังหันเฮ็ดไปอีกเด้อจ้าน้องแก้มสิเฮ็ดให้มันได้100แม่เด้อจ้าเพื่อที่น้องแก้มสิได้ขยายพันธุ์ต่อไปแต่น้องแก้มก็สิได้สร้างตามความฝันข น้องแก้มนะจ้าที่น้องแก้มอยากเฮ็ดอยากได้ที่สุดแล้วน้องแก้มก็สิข้าไปเมืองอีกคอกหนึ่งที่เป็นเหมือนกับแม่หมูเมื่อกี้นะจ้าเดี๋ยวน้องแก้มสิข้าไปเมืองกันเลยจ้าฮอดอันเสียหายอันที่สี่นะจ้าแต่น้องแก้มบ่ได้ข้าไปเมืองแม่หมูที่ได้รับความเสียหายเหมือนกับแม่หมูที่น้ำท่วมคอกเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มสิข้ามาเมืองอันเสียหายที่สี่ก่อนเด้อจ้าอันนี้ก็คือเฟืองของน้องแก้มเด้อจ้าที่ฝนตกใส่มันเปียก มันอาจสิแห้งบางส่วนที่อยู่ข้างกลางบ่ได้น้องแก้มก็เลยว่าสิเฮ็ดโรงเฮ็ดฟางน้องแก้มก็สิเอาเฮ็ดมาใส่กับเฟืองน้องแก้มเลยแล้วน้องแก้มก็สิเข้าไปเบิ่งอันสาเหตุอันที่3ที่แม่หมูเป็นอีกเด้อจ้าตามมาจ้าน้ำในฝาหลังจากที่น้องแก้มถ่ายคลิปเก็บบักหอยไปวางได้ใดฝนตกกะมาน้องแก้มคงสิบ่ได้เก็บบักหอยกินแล้วน้องแก้มก็อดกินก้อยบักหอยแล้วจ้าน้ำขึ้นสูงสูงน้องแก้มก็เลยช่วงปิดเทอมน้องแก้มบ่เฮ็ดหยังมีแต่เลี้ยงหมูเด้อจ้าแล้วน้องแก้มก็สิพาไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้าและอันเสียหายอันที่ห้าหรืออันที่สี่น้องแก้มก็จำบ่ได้อันเสียหายที่สี่นั่นก็คือบักม่วงของน้องแก้มเด้อจ้าม่วงน้องแก้มอันเสียหายอันที่ห้าน้องแก้มจำได้แล้วบักม่วงของน้องแก้มได้ต้นแตกหลายแต่น้องแก้มก็ไปกินของแม่แล้วก็ได้เน่าแล้วจ้านี่เน่าเรียบร้อยแล้วหน่วยนึงนี่เด้อจ้าเน่าครับน้องแก้มสิเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเน่าบ่นี่เน่าเด้อจ้าคงสิเหลือลูกเดียวนึงน้องแก้มสิเด็ดเลยใครอยากได้สองหน่วยมาเอาที่ล่ะคะ เฮ็ดเน่าแล้วน้องแก้มก็สิเก็บไว้อันนั้นจ้าคือลูกหมูของน้องแก้มแล้วก็อันเสียหายที่หกแต่แม่หมูคอกนี่น้ำบ่ท่วมดอกเด้อจ้าแต่เพียงว่าแม่หมูย่านลูกหมูอยู่บ่รอดแม่หมูมื้อเช้าก็เลยได้เอาดินถมหม่องโพงหม่องนี้แล้วจ้าเพราะมันสามารถลอดน้ำลอดเข้าไปในคอกได้แม่หมูเอาดินถมแล้วจ้าน้องแก้มก็เลยได้ขุดออกมาให้ลูกหมูได้กินหัวอาหารเพื่อที่จะได้ใหญ่ขายเด้อจ้าแล้วน้องแก้มสิข้าไปเมืองกันเด้อจ้าแม่หมูคอกนี่ได้กินน้ำแล้วแล้วน้องแก้มสิพาไปเมืองกันเลยดีกว่า น้องแก้มก็มาประโยคที่3น้องแก้มสิพาไปเมืองกันเลยว่ามันท่วมไปแบบนี้แม่หมูจะได้นอนเกือกดินเกือกขี้เจ้าของดูค่ะดูเอาไว้ใครทำคอกดินแล้วต้องทำให้หมูดีๆนะคะคอกปูนด้วยแล้วมาดูอีกคอกหนึ่งค่ะจึ๊บอุ้ยตัวสูงกว่าเดิมนู่นจ้าขี้เต็มเลยเมื่อวานตอนกลางคืนน้องแก้มก็ได้หน้าคอกปูนขี้เต็มน้องแก้มต้องขุดระบายไปไหนกันแค่หน้าขุดไปเรื่อยๆจ้าน้องแก้มก็ต้องขุดไปเพื่อที่เอาน้ำซิดมันก็สิไหลไปเด้อนี่คืออีกคอกหนึ่งปัญหาเหมือนเดิมแต่เมื่อคืนคอกนี่เลอะแห้งแต่พอเข้าน้องแก้มได้ฉีดน้ำออกให้หมูเพื่อที่จะได้นอนอยู่น้องพอน้องแก้มสงสารมันน้องแก้มก็สิบอกประโยคอย่างหนึ่งให้ฟังว่าสมมติเด้อถ้าน้ำน้องแก้มขึ้นสูงเท่าอันนี้ได้จ้ะเดี๋ยวน้องแก้มให้มึงสูงเท่านี้นี่แล้วจ้ะมือน้องแก้มมันก็สิเฮ็ดให้ปลาเขาน้องแก้มก็ต้องได้ขุดร่องใหม่เพื่อที่จะได้น้ำระบายแล้วน้องแก้มลากให้ล้างคอกให้มันก็ปลาของน้องแก้มออกได้แต่สิบ่เฮ็ดให้หอยเชอรี่หอยอิหยังก็ตามที่อยู่ในสานี่ออกไปจากนี่บ่ได้ไหลไปนู่นแต่น้ำมันสิระบายนี่ไปกันแค่หน้าเหมือนเดิมแต่ว่าหอยเชอรี่ออกไปบ่ได้ปลาก็ออกได้อยู่ถ้ามันสูงมาเท่านี้มันไหลไปขอกหมูแล้วก็ออกจากนั้นถ้าแม่หมูเห็นท่านก็กินแล้วจ้ะหอยเชอรี่เหมือนกันน้องแก้มก็เลยว่าช่วงนี้น้องแก้มก็สิตกปลากินบ่อยๆน้องแก้มบ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปไสช่วงนี้มันโควิดน้องแก้มก็เลยว่าตกปลากินอยู่สาหาบอกหอยหารายได้จากอันนี้เด้อจ้านี่เอาไปซับตากแห้ง3 มื้อถ้าเฮ็ดการเลี้ยงหมูแบบอินทรีย์ตอนนี้น้องแก้มก็จบคลิปลงไปแล้วเด้อจ้าก็ขอขอบคุณค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มในคลิปหน้าด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย